เองไปให้พวกเขาดู แต่สิ่งที่เควินคาดไม่ถึงก็คือทั้งหมดคือกับดัก ชายคนนั้นหยิบปืนเควินขึ้นมาแล้วพาไปที่โกดังของเขา ที่นี่เขาขังหญิงสาวอีกคนไว้ ชายคนนั้นต้องการให้เควินอยู่ที่นี่ เพื่อช่วยเขาดูแลหญิงสาวที่ถูกขัง วันรุ่งขึ้นเควินถูกปลุกตอนตี 4ชายคนนั้นสอนเควินทำฟาร์มและทำงานหนักที่สุดในสายตาเขาเควินก็เหมือนวัวตัวหนึ่ง ชายคนนั้นตั้งใจอ่านไดอารี่ให้เควินฟังทุกวัน เพื่อให้กำลังใจในการทำงาน เพราะถ้าเควินอยากฟังมากเขาก็ต้องทำงานหนัก เควินจึงตัดสินใจไปเยี่ยมหญิงสาว แมรี่ แมรี่บอกว่าพ่อของเธอสามารถอ่านหนังสือได้ ถ้าเควินช่วยเธอตามหาพ่อ พ่อของเธอช่วยอ่านสมุดเล่มนั้นได้ ในใจของเควินเพียงต้องการฟังเนื้อหาไดอารี่นั้น จึงตัดสินใจปล่อยแมรี่ แต่ชายคนนั้นไม่ยอมให้วัวของเขาจากไปง่ายๆ เลยบอกว่าเขาจะช่วยเควินอ่านไดอารี่ จากนั้นกลับไปกลับมาเพื่อหยอกล้อเควินตอนนี้เขาโกรธจนจะเป็นบ้าอยู่แล้ว